สวัสดีครับวันนี้เบสไทม์ยูทูบนะครับมาสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่วัดหนองหอยครับปีใหม่ วันนี้ก็มาเจอพอดีที่เขาขนผลไม้มาให้ผมนะครับเนี่ยรถกระบะมา ลงมาดูรถกระบะ
ถ้าเห็นอันตัวเล็กๆอยู่อะ
นี่ ที่เขาขึ้นมารถกระบะมาไม่รู้ว่าแม่เขา รถบนมาหรือว่ายังไงหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวต้องไปดูครับกล้วยเต็มเลยครับ
ยิงไหน ตรงไหนที่ไม่ปอดเกิด ยิงไหนที่ไม่ปอดปอด
ปอกกล้วยนะ
บางทีอ่ะ
นี่นะตัวอื่นยังไม่รู้ว่า
นะครับ
ตัวอื่นยังไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า
ไอ้นี่ตัวนี้มันดุ
อ๋อเขาไม่กล้ามา
มันห่วงนะ
ตัวนี้ต้องออกไปก่อนหรือมั้งนะตัวอื่นถึงจะมา
กินน้ำจิ้มก่อนแหละ
ปอกกล้วยด้วยตัวนี้รู้จักปอกกล้วยกินด้วย
ใส่ เป็นจ่าฝูง
จ่าฝูง มีใครกล้าเลย โยนให้มันมันจะโดดมาใส่นะ
นะครับ
โยนมาก
นี่เอามาให้ก็กินแล้ว
ที่เหลือเราก็เอามาให้เขากิน
ดีนะ
กล้วยงอ
อ๋อนี่แม่อ่อนนะดู
นั่นแหละแม่เขา กู้เขาอะ
มันถึงยอมให้พวกนี้มานะ
อ่า ใช่ ถ้าตัวผู้ด้วยกันนะไม่ยอม
เดี๋ยวได้
ถ้าเช้าเช้าอ่ะเช้าเช้าจะมีเยอะเลย